ดวงของคนวันเสาร์ระหว่างวันที่ 8 ถึง 14 กรกฎาคมนี้เป็นอย่างไร คุณเห็นคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ เพราะว่าองค์ปู่พระพิฆเนศนำทางมาให้กับคุณค่ะ ชีวิตคุณกำลังเดินเข้าสู่เส้นทางของความมั่งคั่งความร่ำรวย คุณกำลังจะหมดหนี้หมดสินนะคะ คนวันเสาร์คะ กดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตาม Krudani ไว้นะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่ายอมรับคำทำนายค่ะการงานของคนวันเสาร์นะคะ ตอนนี้คุณอาจจะมีความรู้สึกเบื่อหน่ายในงานที่ทำผิดหวังอะไรบางอย่าง เสนอโปรเจกต์โครงการอะไรไปก็แล้วแต่ก็ตีกลับตีกลับ คุณก็เลยเกิดความรู้สึกเบื่อเซ็งไม่อยากจะทำงาน ให้คุณ อดทนอดกลั้นเอาไว้ มีสติในการทำงานค่ะ อย่าเพิ่งลาออก คุณกำลังจะได้รับโครงการใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ เพียงแต่ว่าคุณจะต้องเติมพลังของคุณเข้าไปอ่ะ การที่คุณรู้สึกเบื่อหน่ายในการทำงาน เพราะว่าไฟในตัวคุณมันหมด พลังในตัวคุณมันหมด สุดท้ายคุณก็จะทำงานด้วยแบบเช้าชามเย็นชาม ดังนั้นคุณจะต้องลุกขึ้นมาสร้างพลังให้กับตัวเอง หาวิธีการใหม่ๆ หาอะไรใหม่ๆมาทำค่ะ การทำงานของคุณจะได้เดินทางเข้าสู่เส้นทางของความสำเร็จ เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะคะ การเงินของคนวันเสาร์นะคะ ตอนนี้คุณอาจจะมีความรู้สึกเบื่อเซ็งๆกับสภาพการเงินของตัวเองซะเหลือเกิน คุณจะต้องหมุนเงินหาตรงนู้นมาแปะตรงนี้หาตรงนั้นมาแปะตรงนี้ บอกคุณเลยนะคะว่าสถานการณ์การเงินของคุณมันกำลังจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ คุณจะได้เงินก้อนใหญ่ๆ คุณจะหมดภาวะของการหมุนเงิน คุณทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จ เพียงแต่ว่าคุณจะต้องใส่พลังความกระตือรือร้นลงไปอะค่ะ อย่าเบื่อ อย่าหน่าย อย่าเซ็งกับชีวิตอะค่ะ ถ้าคุณอยากจะจับเงินก้อนใหญ่ๆ คุณจะอยากจะหมด จากสภาวะการหมุนเงิน คุณจะต้องลุกขึ้นมาสร้างพลังให้กับตัวเอง มีชีวิตชีวาก็กระตือรือร้น ถ้าคุณใส่ความสุขลงไป ความกระตือรือร้นลงไปในชีวิตของคุณ คุณจะประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ คุณจะจับเงินจับทอง คุณจะมีความสุขในการใช้ชีวิต คุณจะหมดหนี้หมดสิน คุณจะได้รับเงินก้อนใหญ่เลยนะคะ ตอนนี้คุณต้องเปิดใจของตัวเอง อย่ามีความคิดอะไรเดิมๆ ความคิดเก่าๆ ที่มันไม่ได้ทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนอ่ะ คุณต้องทิ้งมันไป ชีวิตคุณถึงจะได้เดินทางเข้าสู่เส้นทางของความมั่งคั่งร่ำรวยประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ คนวันเสาร์พิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายได้เลยค่ะ